ว่ายิ่งทุกวันนี้เรื่องที่เป็นงบประมาณ มันต้องโปร่งใส หลักฐานชัดเจนนะครับ การจ่ายเงินการนำไปใช้
ของ ยาเสพติดในชุมชน ก็คือเป็นทุกข์ของพ่อแม่ทุกบ้าน ซึ่งสิ่งนี้ที่ทีมจิตอาสาญาลันเน้นย้ำที่ทำร่วมกับกองร้อยและพื้นที่
ตลอดอย่างเช่นเวลา ทานข้าวเวลาละหมาดเขาจะได้พูดคุยกันทำความเข้าใจกับลูกหลานของท่านได้ดีกว่าค่ะ
การเข้าไปช่วยเหลือ โดยชบกรเป็นหลักนะครับหรือว่าเดี๋ยวถ้าลองดูสักหมู่บ้านนึงอาจจะไปช่วยทั้งหมู่บ้านนะ
ด้านการป้องกันนะคะ ก็คือป้องกันเด็กก่อนวัยเสี่ยง 10-14 ปี
เข้าไปแล้วชาวบ้านรู้ว่าเรามาทำงานเกี่ยวกับอะไรทำงานใน3จังหวัดนี้ หนักแล้วนะคะทำงานยาเสพติดโดยไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรเลยในการทำงานอ่ะ อันตรายมากเลยอะค่ะพวกเรา
เรื่องความปลอดภัยของพวกเราทั้งหมดนะครับนี่สิ่งสำคัญมันก็สำคัญที่สุด นะครับก็ต้องดูแลทั้งท่าน โค้ชจังหวัดที่โค้ชอำเภอท่านประธานอำเภอท่านตำบลเราดูแลให้ทั้งหมดนะครับ